สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะคะ นี้อยู่กับเรานะคะ ช่องพังน้องแบมนะคะ วันนี้แม่ควานพามาดูน้องแบมบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ เวลา 17 นาฬิกานะคะ หลังจากที่มาจากบ้านพี่ไมเคิลนะคะอุ้ยวันนี้รู้สึกอ้วนจะสะอาดมากเลยนะคะ มาอยู่ที่นี่น้ำ สะอาดมากนะคะ น้ำไหลแรงมากนะคะ น้องแบมก็ได้กลับมาที่หลักนอนแล้วนะคะ ตอนนี้น้องแบมก็ได้ย้ายมาอยู่นะคะ ที่บ้านศาลาโดยถาวรแล้วนะคะ เวลาไปหาหมอนะคะ ก็จะได้ไปง่าย ๆนะคะ ก็จะได้ มีเพื่อนๆนะคะ มีเพื่อนเดินไปหาหมอด้วยกันนะคะ แล้วก็ มาอยู่กับเพื่อนๆนะคะ มาอยู่ใกล้ๆเพื่อนๆ เวลามีความช่วยเหลือนะคะ น้องก็จะได้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยู่บ้านโคกกุ้งนะคะ ความช่วยเหลือก็ไปไม่ถึงนะคะ เพราะว่าอยู่เชือกเดียวด้วยนะคะ ก็อยู่ห่างไกลกับเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ น้องแบมก็มาอยู่ใกล้ๆนะคะ มาอยู่ใกล้ๆไมเคิลนะคะ มาอยู่ใกล้ๆน้องไพลิน มาอยู่ใกล้ๆคุณยายห้าเชือกนะคะ มาอยู่ใกล้ๆลำพูนฟ้าใสนะคะ น้องแบมก็มาขอผูกนะคะ อยู่ที่บ้านย่าชั่วคราวนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่สวนนะคะ ยังไม่ทันได้เรียบร้อยนะคะ ก็ยังรอนะคะ ก็ยังรอพื้นที่สวน ปรับเกตไทยอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก็จะนำน้องแบมไปผูกที่สวนเหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ แวะเมตตาน้องได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าน้องแบมเป็นน้องช้างตกงานนะคะ มาจากพัทยานะคะ น้องแบมอายุ 18 ปีย่าง 19 นะคะ ตกงานมาได้จะ2ปีจะ3ปีแล้วนะคะ กลับมาอยู่บ้านได้1ปีแล้วนะคะ อ้วน วันนี้รู้สึก กินหญ้าไม่เหลือเลยนะคะ คุณแม่จ๋าน้องแบม หนูอ้วนตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลยนะคะ สงสัยต้องวงทั้งตัวแน่ๆเลยนะคะ แบม ฉี่น้องก็ยังไหลนะคะ คุณแม่จ๋าฉี่ก็ยังไหลเหมือนเดิมเลยนะคะ ไหลแรงกว่าเดิมเลยอ้วน มองตามกล้องนะคะ มองตามกล้องไม่ควานโอ้ย น่าสงสารจังเลยอ้วน พรุ่งนี้เดือนหน้านะคะ น้องแบมก็จะได้ไปหาหมออีกนะคะ คุณหมอก็จะนัดตรวจนะคะ เดือนหน้านะคะ อ้วนไอ้อ้วน แววตา ไปเล่นบ้านพี่ไมเคิลมาทั้งวันเลยนะคะ วันนี้อุ้ย อุ้ยช่วย ช่วยขอค่ะ ขออะไรเนาะไม่มีกล้วยให้ทานนะคะ วันนี้ไม่มีกล้วยให้ทานเลยนะคะอ้วน ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ ติดตามคลิปใหม่ๆของพังน้องแบมได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าแม่คอนก็ฝากพังน้องแบมด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆจ้า